เมื่อผ่านวัยผ่านช่วงของชีวิตมาพอควร จึงรู้ว่าความไม่แน่นอนมีอยู่ตลอดเวลาค่ะ คนที่หมอบอกว่าป่วยเป็นโรคร้าย ยังพอมีเวลาทำใจ แต่หากเมื่อห้านาทียังคุยกันอยู่ แล้วใครบางคน ก็ไม่สามารถแม้แต่จะบอกลาก่อนไป มันเป็นเรื่องยากมากค่ะ ที่จะทำใจ นอกจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้ว ยังมีภาระต่างๆที่ตามมาเป็นขบวนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดงานให้สมเกียรติให้สมกับค่าความสามารถของคนสำคัญเช่นเขา ถึงแม้ไม่มีพอ แต่ก็ต้องจัดหามาเพื่อเป็นการตอบแทนความรักในครั้งสุดท้ายที่ครอบครัวจะทำได้ค่ะ นี่แหละค่ะความรัก แม้ไม่อยากจาก แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธเส้นทางของธรรมชาติ นอกจากค่าใช้จ่ายที่ตามมาแล้ว ยังมีมรดกตกทอดให้กับครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งมรดกก็จะประกอบไปด้วย ทรัพย์สิน เงินทอง แล้วก็หนี้สินประเภทต่างๆค่ะ ค่าเล่าเรียนบุตร ค่าเลี้ยงดูบุพการี นี่คือมรดกที่คนไปมอบให้กับคนอยู่ข้างหลังค่ะ แต่ก็มีอีกหลายๆครอบครัวที่คนไปมอบมรดกไว้ให้จากกรมธรรม์ประกันมรดก เป็นเงินก้อนโตที่เอาไปปลดเปลื้องภาระต่างๆให้หลุดพ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นประกันชีวิต ประกันคุ้มครองเสาหลักของครอบครัว ประกันมรดก จึงเข้ามามีความสำคัญต่อคนสำคัญของครอบครัว เช่นคุณคุณเราเราทั้งหลายที่มีค่าความสามารถมากมาย แต่ไม่อาจทราบได้ว่าจะถูกความไม่แน่นอนของกฎธรรมชาติ พรากไปเมื่อไหร่ นั่นเองค่ะ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว พวกเราจึงต้องมีการวางแผน ให้ค่าความสามารถของเราอยู่เลี้ยงครอบครัวอันเป็นที่รักของเราไปให้ยาวนานที่สุดค่ะ เท่าที่เราจะทำได้ ด้วยการมีประกันชีวิตคุ้มครองค่าความสามารถไว้เป็นตัวรองรับปัญหาที่จะเกิดขึ้น ซึ่งปัญหานั้นเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เพียงแต่ไม่ทราบเวลาได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม Nuay ThaiLife นะคะ ตัวจริงไม่ทิ้งกัน สวัสดีค่ะ